สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชม จรมาที่ข้างถนนแถวแถว องค์การบริหารส่วนตำบลศาลายา จังหวัดนครปฐมครับ เราก็เห็น ความคิดต่อยอด นะครับ นี่ก็เป็นความคิดของ นกเขาครับท่านผู้ชมครับ นี่กำลังจะ ดีไซน์รัง อยู่บนเสาอยู่บนสายไฟครับท่านผู้ชมครับ เออความคิดของเราเนี่ย ของ สัตว์โลกของเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้หลายอย่างนะครับ อย่างสายไฟเนี่ยใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็น รวงรังของรังนกได้นะครับ นี่มันก็เป็นไปแล้วนะครับท่านผู้ชม คิดว่าอนาคตคงจะเป็นที่วางไข่ นะครับ วางไข่แล้วก็คงจะ ฟัก <coughs> เป็นตัวโลกของมันออกมา ครับ ก็เป็นความคิดดีๆอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ นะ ในวิกฤตย่อมไม่มีวิกฤตอย่างเดียวนะครับโอกาสดีๆก็ย่อมมีเหมือนกัน อย่างเช่นกรณีของสายไฟนี่นะครับนกเขาก็ยังคิดเอามาทำรังของมันได้ นะ ชมครับโน่นนะครับก็กำลังจะ ใช้ศิลปะ นะศิลปะเหล่านี้คงไม่ต้องไปเรียนที่ไหนหรอกครับแต่ว่าเรียนจากชีวิต เรียนจาก ธรรมชาติ นะครับซึ่ง พ่อแม่นกทุกตัวก็คงจะต้อง เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นทำรัง นะ นี่ก็เป็นความคิดดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ ชีวิตของมนุษย์เราเองก็มีหลายทางเลือกที่จะ เลือกเดินหรือเลือกทำนะครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่หน้าตาเขาชัดๆนะครับท่านผู้ชมครับ อืมที่กำลังรังสรรค์ทำ รังอยู่บนสายไฟ มันก็ท้าทายดีครับท่านผู้ชมครับ อ่า เรื่องความร้อนหลังคา ก็ คงจะป้องกันได้ ยากอยู่ครับ เรื่องความร้อนจากแสงแดด แต่เขาก็อาจจะคิด ดีแล้วนะครับ เหมาะสมแล้ว เพราะว่า เขาอาจจะตระหนักถึงการรักษาความปลอดภัยครับท่านผู้ชมครับ ความปลอดภัยในไข่ ความปลอดภัยใน ลูกของเขา นะครับ หรือความปลอดภัยจากสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ โดยเฉพาะงู งูเขียวพระอินทร์เนี่ยนะครับ ชอบมา กิน ไข่กินลูกของเขา เขาก็เลยต้องหาทางที่มันปลอดภัยที่สุด นะครับ โอ้โห ทำงานแข่งกับเวลาครับท่านผู้ชมครับ อืม อ้าวนี่ก็แขกไม่ได้รับเชิญ ฮะ มาเป็นสักขีพยานด้วยหรือเปล่าไม่ทราบครับ ครับ อ้าว นี่นะครับ คู่